ทั่วนะฮะฮอแห่งนี้เลยนะครับเรียนเชิญนะ เรียนเชิญนะครับ โอเคเดี๋ยวทีมงานช่วยจัดนะฮะ
อมกับชานมไปขนไปเลย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับรอบนเวทีครับเชิญครับ
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มาเลยมาเลย
ไอเดียอยู่มุมนู้น
เชิญเลยค่ะ มาเลยครับ อ่าเด็กน้อยถ้าไหวอยู่ด้านหน้าลูกอ่าโอเค นะฮะ เก่งมากครับวันนี้ทุกๆคนนะครับโอ้ศิลปินมาเยอะนะฮะ ปีนี้อ่ะเชิญนะครับเชิญนะครับใครยังแหวกทางมาได้อยู่นะครับ เชิญนะเชิญนะ นะฮะมาถ่ายภาพร่วมกันครับมาถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปจัดกันบนเวทีอีกทีหนึ่งนะฮะ
ข้างหน้าเป็นเด็กเลยเนี่ย
เชิญนะครับ
กำลังจะ
ใครสะดวกอยู่หน้าเชิญนะฮะ ใครสูงและยาวนะครับอยู่ด้านหลังนะครับผม <laughs> หมายถึงขาสิครับเออนะฮะเชิญครับโอ้นี่ไงพี่เล็กสัมภาษณ์อยู่ด้านหน้านะครับที่เข้ามานะฮะ โอเค นะครับ นี่ เดี๋ยวพอพร้อมแล้วบอกนะฮะ เอาล่ะทุกท่านนะครับงานในปีนี้เกิดขึ้นได้เพราะพวกเรามีผู้ใหญ่ใจดีร่วมสนับสนุนการจัดงานนะครับขอบคุณเครื่องดื่มตราช้างครับผู้สนับสนุนหลักในการจัดงานมาตลอดสิบปีของพวกเราครับศูนย์การค้าโชว์ดีซีอัศวโสพลผู้เชี่ยวชาญการออกแบบติดตั้งระบบเสียงมานานกว่าห้าสิบปีครับผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมทัฟและโอซิสบายชวัสคอตผมก็ใช้อยู่นะครับผมนะฮะไวๆเหนียวนุ่มไม่อืดครับ Krispy Kreme Pie Face ไปรษณีย์ไทยและรวมถึงวงสว่าง Creations ผู้จัดงานนั่นเองนะครับ นะฮะ และแน่นอนนะครับผมประกาศชื่อไปแล้วนะครับถ้าผู้สนับสนุนใจดีท่านใดยังอยู่ในงานนะครับขอเรียนเชิญเป็นเกียรติถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีด้วยนะครับนะฮะทุกๆท่านเลยนะครับ อ่ะภาพศิลปินมาก่อนเลย ครับผมนะฮะอ่ะเป็นซีนของศิลปินมาก่อนเลยนะครับนะฮะ โอเคอ่ะเขาวิดีโอไปเอาวิดีโอไล่ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพอวิดีโอจบนะครับเราจะเป็นภาพนิ่งก่อนนะครับกล้องหลักอยู่ตรงไหนครับยกมือให้หน่อย กล้องหลักของงานก่อนนะครับขออนุญาตนะครับ อยู่ตรงไหนจ้า โอเค อยู่ตรงกลางนะครับขออนุญาตกล้องของ The Guitar Mag ก่อนนะครับนะฮะ เอาละทุกท่านครับที่อยู่บนเวทีครับกล้องหลักตรงกลางครับถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม เย้ อีกทีครับผมให้จังหวะครับหนึ่ง สอง สาม เอาละฮะ ถ้ากล้องหลักได้แล้วนะครับเชิญกล้องอื่นๆเลยนะครับเชิญนะฮะ เชิญนะครับกล้องด้านล่างเชิญนะ นะครับเอาละครับนะฮะช็อตต่อไปครับผมขอเรียนเชิญนะครับผู้สนับสนุนนะครับในการจัดงานทุกๆท่านครับร่วมถ่ายภาพเป็นเกียรติบนเวทีด้วยนะครับขอเรียนเชิญนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มตราช้างนะครับ ศูนย์การค้าโชว์ดีซีนะครับ ทางอัศวโสพลนะครับเรียนเชิญนะฮะ ทีมงานจากชวัสคอปด้วยนะครับ เชิญนะครับ ผู้บริหารจากไวๆนะครับ Krispy Kreme Pie Face ไปรษณีย์ไทยนะครับทุกๆท่านเลยนะครับถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะครับ ทุกท่านครับ The Guitar Mag สัญญาว่าในปีหน้าครับจะเป็นความยิ่งใหญ่แบบคูณสองครับ The Guitar Mag Award สองพันยี่สิบสาม รับรองว่ายิ่งใหญ่อลังการแน่นอนศิลปินทุกท่านเคลียร์คิวรอพวกเราได้เลยนะครับแฟนๆสามารถติดตามรายละเอียดการเข้างานได้ทุกโซเชียลมีเดียของ The Guitar Mag นั่นเองนะครับ เอาละนะฮะพร้อมไหมครับ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วผมให้สัญญาณอีกครั้งหนึ่งครับหนึ่ง สอง สาม เย้